การล่าแม่มดในโซเชียล เรากำลังทำร้ายใครโดยไม่รู้ตัว Cancel Culture Psychology สวัสดีครับ ในโลกยุคนี้แค่โพสต์เดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ตลอดกาล เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเรื่องหนึ่งถูกพูดถึงในโซเชียล เสียงจากคนหมื่นคน ล้านคน พร้อมใจกันตัดสินโดยไม่รอข้อเท็จจริง วันนี้เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการล่าแม่มดในโซเชียล หรือที่ฝรั่งเรียกว่า cancel culture เมื่อฝูงชนในโลกออนไลน์ รวมพลังเพื่อลงโทษใครบางคน ทั้งที่บางครั้งเราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาผิดจริงหรือไม่ ก่อนเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับสาระดีๆ และพลังบวกจากเราอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ จุดเริ่มของคำว่าล่าแม่มด ย้อนกลับไปในยุโรปเมื่อหลายร้อยปีก่อน คำว่า witch hunt หมายถึงการล่าคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ไม่มีหลักฐาน ไม่มีการไต่สวนที่เป็นธรรม แค่คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเธอทำของ ก็พอจะเผาทั้งเป็นได้แล้ว หลายร้อยปีผ่านไป เราคิดว่าโลกเจริญแล้ว เราไม่เผาคนอีกต่อไป แต่ความจริงก็คือ เรายังเผากันอยู่ เพียงแค่เปลี่ยนกองไฟเป็นหน้าจอโทรศัพท์ จากประวัติศาสตร์สู่โซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้แม่มดคนใหม่อาจเป็นใครก็ได้ ดารา ดารา ครู นักการเมือง หรือแม้แต่คนธรรมดา เมื่อมีใครสักคนถูกกล่าวหาว่าผิด สิ่งที่ตามมาคือ เสียงด่า การแบน และการแชร์ซ้ำๆ คนที่ไม่รู้จักกันเลย กลับรู้สึกสะใจ เหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของการลงโทษ และทุกคนต่างเชื่อว่า ฉันแค่ยืนข้างความถูกต้อง แต่เราควรถามตัวเองว่า เรากำลังปกป้องความยุติธรรม หรือแค่สนุกกับการเห็นคนอื่นล้มลงกันแน่ ตัวอย่างจากข่าว กันจอมพลัง วี เอส สวอังคณา ล่าสุด ประเด็นร้อนในรายการโหนกระแส เมื่อกันจอมพลัง พาดพิงสวอังคณาเกี่ยวกับประเด็นชายแดน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ โลกโซเชียลร้อนระอุ ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่โจมตีอย่างรุนแรง หลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือการตรวจสอบบุคคลสาธารณะตามสิทธิ์ของประชาชน หรือเป็นการลากใครบางคนขึ้นเขียง โดยอาศัยอารมณ์ของมวลชน เมื่อเสียงในโซเชียลเริ่มดัง คำพูดหนึ่งอาจกลายเป็นข้อเท็จจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ และใครที่ตกเป็นเป้าอาจไม่มีพื้นที่ให้พูดอะไรอีกเลย กลไกทางจิตที่อยู่เบื้องหลังการล่าแม่มด นักจิตวิทยาอธิบายไว้หลายทฤษฎีครับ หนึ่งในนั้นคือทฤษฎี projection ของฟรอยด์ เรามักโยนเงาเรื่องของตัวเองออกไปข้างนอก เมื่อเห็นใครทำสิ่งที่เราไม่กล้าทำหรือสิ่งที่เรารังเกียจในตัวเอง เราจะรู้สึกอยากลงโทษเขา เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น อีกกลไกคือ Group Think Effect เมื่อเราอยู่ในกลุ่มที่มีความคิดเดียวกัน เราจะไม่อยากขัดเสียงส่วนใหญ่ ยิ่งคอมเมนต์แรง ยิ่งแชร์เยอะ เราก็ยิ่งอยากทำตาม ไม่ใช่เพราะเราเชื่อทั้งหมด แต่เพราะเราไม่อยากหลุดออกจากฝูง นอกจากนี้ยังมี moral superiority illusion มนุษย์รู้สึกดีเมื่อได้รู้สึกว่าฉันดีกว่า การรุมประณามคนอื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราคือฝ่ายคุณธรรม แต่จริงๆ แล้วมันคือโดปามีนหลอกตา เราติดรสชาติของการเป็นผู้พิพากษาในโลกดิจิทัล โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างจากสังคมไทยและต่างประเทศ ไม่ใช่แค่กรณีนี้ครับ ก่อนหน้านี้เราก็เห็นมาแล้ว ดาราคอเอาทางการเมือง ครูโดนแฉทั้งที่หลักฐานยังไม่ชัด นักร้องหรือยูทูบเบอร์ที่ถูกแบนจนชีวิตพัง ในต่างประเทศก็มีคันเยเวสถูกแบนเพราะพูดแรง จอห์นนี่เดปเคยโดน cancel ทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสิน ทั้งหมดสะท้อนว่า ในยุคนี้ศาลโซเชียลมีอำนาจมากกว่าศาลจริง งานวิจัยและมุมมองทางจิตวิทยา งานของเบรเน่บาว นักจิตวิทยาชื่อดังจากสหรัฐ พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Shame Culture สังคมที่ขับเคลื่อนด้วยความอับอาย เมื่อใครทำผิด เราไม่ช่วยเขาเติบโต แต่เราผลักเขาให้ตกเหว งานวิจัยของฮาร์วาร์ดปี สองพันยี่สิบสอง พบว่า คนที่มีส่วนร่วมในการ cancel culture จะรู้สึกมีอำนาจมากขึ้น เพราะมันตอบสนองความต้องการในการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พูดง่ายๆก็คือ เราด่าเพื่อรู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งถูก และเราไม่ได้โดดเดี่ยว แต่ในทางกลับกัน ผู้ถูกล่ากลับมีแนวโน้มเกิดภาวะซึมเศร้า รู้สึกโดดเดี่ยว และสูญเสียความไว้วางใจในมนุษย์ไปตลอดชีวิต เรากำลังกลายเป็นผู้ล่าหรือไม่ ลองถามตัวเองครับ เราเคยแชร์ข่าวโดยไม่เช็คข้อเท็จจริงไหม เราเคยรู้สึกดีเวลาเห็นคนที่เราไม่ชอบโดนแฉไหม เราเคยพิมพ์ด่าใคร ทั้งที่ไม่รู้เรื่องทั้งหมดไหม ถ้าใช่ บางทีเราก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของการล่าแม่มดโดยไม่รู้ตัว ในเชิงจิตวิเคราะห์ มันคือการปล่อย shadow self ด้านมืดของเราที่อยากทำร้าย อยากเอาชนะ อยากสะใจ และโซเชียลคือพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับด้านมืดนั้น เพราะไม่มีใครเห็นหน้าเรา ไม่มีใครรู้ว่าเราคือใคร ทางออกและแง่คิด มนุษย์เราไม่อาจหยุดวิจารณ์กันได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีที่จะวิจารณ์ได้ ก่อนแชร์ ตรวจสอบ ก่อนด่า ถามใจตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร ก่อนจะตัดสิน ฟังทั้งสองฝั่งให้ครบก่อน ในทางพุทธจิตวิทยา พระไพศาลวิสาโลเคยพูดไว้ว่า เมื่อเราโกรธคนอื่น เราเผาใจตัวเองไปด้วย คำนี้สะท้อนถึงพลังของความโกรธที่ย้อนกลับมาทำลายผู้โกรธเอง การมีสติและเมตตาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการเลือกไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังควบคุมชีวิตเรา สรุปและปิดท้าย การตรวจสอบความจริงคือสิ่งจำเป็น แต่เมื่อการตรวจสอบกลายเป็นการประหารทางโซเชียล สังคมเราก็กำลังเดินย้อนกลับไปสู่ยุคล่าแม่มดอีกครั้ง เปลี่ยนแต่เปลี่ยนคบเพลิงเป็นคีย์บอร์ด เราจะทำอย่างไรให้ความยุติธรรมยังอยู่ แต่ความเกลียดชังไม่ครอบงำ ในโลกที่ทุกคนพร้อมจะตัดสินผู้อื่น การมีเมตตาอาจกลายเป็นการต่อต้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอให้ทุกคนมีสติ ก่อนพิมพ์ ก่อนแชร์ และก่อนด่าใครสักคนครับ เพราะบางครั้ง การไม่ร่วมล่า อาจเป็นการช่วยชีวิตใครบางคนได้จริงๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ อย่าลืมส่งต่อให้คนรัก เพื่อสังคมและโลกที่น่าอยู่ขึ้น หรือสามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำและพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง สวัสดีครับ